ติดตามรับฟังข่าวสารเมืองเบตง และความเคลื่อนไหวในประเด็นต่างๆ ในรายการ ห้องข่าว 93 ทุกวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ เวลา 20:30 น.ถึง 21 น.และรีรันเวลา 9:10 น.ถึง 9:30 น.ทางสวทเบตง FM 93 MHz และวิทยุออนไลน์ radio.prd.go.th/betong โดยทีมข่าว สวทเบตง
รองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้าเผยเหตุระเบิดร้านสะดวกซื้อปั้มน้ำมันในพื้นที่ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้หวังทำลายระบบเศรษฐกิจในพื้นที่พร้อมเร่งติดตามสรุปประเด็นการก่อเหตุค่ะจากกรณีเหตุการณ์คนร้ายได้ก่อเหตุสร้างสถานการณ์กระจายพร้อมกัน 17 จุดในพื้นที่ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้เป็นเหตุให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยจำนวน 7 รายร้านสะดวกซื้อปั๊มน้ำมันและทรัพย์สินได้รับความเสียหายเป็นจำนวนมากโดยเหตุเกิดขึ้นเมื่อกลางดึกของวันที่ 16 สิงหาคมที่ผ่านมาค่ะพลตรีปราโมทพรหมอินทร์รองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้าเปิดเผยว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นเหตุการณ์ที่คนร้ายมุ่งต้องการทำลายสัญลักษณ์ทางเศรษฐกิจในพื้นที่ซึ่งทั้งหมดมีจำนวนทั้งสิ้น 17 จุดโดยพื้นที่จังหวัดปัตตานี 2 จุดจังหวัดยะลา 6 จุดและจังหวัดนราธิวาส 9 จุดประกอบด้วยร้านเซเว่นอีเลฟเว่นจำนวน 11 จุดบิ๊กซีมินิมาร์ทจำนวน 4 จุดเสาส่งสัญญาณโทรศัพท์ 1 จุดและปั๊มน้ำมันบางจากที่ปัตตานีซึ่งเป็นจุดที่ได้รับความเสียหายมากที่สุดค่ะเพราะคนร้ายได้ลอบวางระเบิดที่รถบรรทุกน้ำมันซึ่งอยู่ติดกับหัวจ่ายน้ำมันทำให้เกิดความเสียหายในวงกว้างคนร้ายได้แต่งกายอำพรางคล้ายกับผู้หญิงใช้รถจักรยานยนต์เป็นพาหนะเข้ามาในร้านสะดวกซื้อใช้ระเบิดแสวงเครื่องและระเบิดเพลิงวางและขว้างเข้าไปในที่เกิดเหตุโดยหลังเกิดเหตุค่ะพลโทเกรียงไกรศรีรักษ์แม่ทัพภาคที่ 4 ได้สั่งการให้หน่วยดำเนินการเข้าควบคุมสถานการณ์ควบคุมพื้นที่ทุกจุดขณะนี้ทางเจ้าหน้าที่ชุดตรวจพิสูจน์หลักฐานเก็บรวบรวมพยานหลักฐานโดยละเอียดพร้อมทั้งประสานเจ้าหน้าที่ชุดเก็บกู้วัตถุระเบิดตรวจสอบพื้นที่เกิดเหตุอย่างละเอียดเพื่อให้มีความปลอดภัยสูงสุดค่ะ ด้านพลตรีปราโมทพรหมอินทร์ระบุด้วยว่าจากเหตุการณ์ในครั้งนี้เป็นหนึ่งในความพยายามของคนร้ายที่ต้องการสร้างสถานการณ์โดยไม่สามารถสรุปเหตุปัจจัยและสาเหตุของการก่อเหตุในครั้งนี้ได้แต่ก็ยังไม่ตัดประเด็นใดทิ้งทั้งเรื่องของการพูดคุยสันติสุขครั้งที่ 5 ที่กำลังจะเกิดขึ้นประเด็นทางการเมืองตลอดจนประเด็นความขัดแย้งอื่นๆซึ่งต้องรอเจ้าหน้าที่รวบรวมและตรวจสอบข้อมูลเชิงลึกอย่างละเอียดรอบด้านจึงจะสามารถสรุปมูลเหตุจูงใจที่ชัดเจนอีกครั้งค่ะ สำหรับเหตุการณ์ในครั้งนี้นะคะทางรัฐบาลโดยท่านนายกรัฐมนตรีในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมได้สั่งการผ่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมพลเอกชัยชาญช้างมงคล กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้าได้เร่งรัดในการคลี่คลายสถานการณ์และสร้างความเชื่อมั่นกลับคืนมาให้กับพี่น้องประชาชนโดยเร็วที่สุดค่ะ
ติดตามรับฟังรายการห้องข่าว 93 ทางสวทเบตง FM 93 MHz และวิทยุออนไลน์ radio.prd.go.th/betong ได้ใหม่ในวันและเวลาเดียวกันนี้